สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอ๊ตเสรีคนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้แอ๊ตเสรีก็จะพาทุกคนมาดู วิธีการฉีดฮอร์โมน ให้พืชผักนะคะ อย่างเช่นต้นพริกโหระพากะเพราพืชผักสวนครัว โดยใช้ ฮอร์โมนนม ที่หมักไว้ ได้ 7 วันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การฉีดบำรุงฮอร์โมน นมให้กับพืชผักนะคะ ควรจะเลือกฉีดในช่วงตอนเช้า เพราะว่าช่วงตอนเช้า ปากใบพืชกำลังเปิด จะได้รับสารอาหารเต็มๆเลยนะคะ อย่างอื่นเลย ก็เตรียมน้ำ10 ลิตร เดี๋ยวแอดจะผสมลง ในน้ำ10 ช้อนนี้นะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แต่ถ้าเป็นการ ลดราก ก็จะใช้2ช้อนนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตร ช้อนนี้ ต่อน้ำ10 ลิตร แต่ว่าอันนี้เราจะฉีดพ่นทางใบ ก็เลยใช้อัตราส่วนที่มันเจือจางนิดนึง แต่ เราก็ฉีดบ่อยๆ 3 วันครั้งหรือ 7 วันครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เรามีเวลา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ มา กรอกน้ำใส่ฟอกกี้เพื่อที่จะไปฉีด จะใช้เป็นฟอกกี้ตัวนี้นะคะ อันนี้ซื้อที่ตามตลาดนัดมา 80 บาท ส่วนนี้ก็เป็นขวดเก่า ที่หัวมันพังแล้ว เติมน้ำใส่ฟอกกี้เลยนะคะ ที่จริงใส่ขวด อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่มันมีเกลียวเท่ากัน แต่พอดีว่าแอดมี อันนี้ที่มันพอดีก็เลยใช้ไปก่อน พอเราเตรียมเสร็จแล้วก็ไปฉีดกันเลยค่ะ พริกชุดนี้อายุ1 ปีแล้วนะคะ ก็จะต้นโทรมๆหน่อย เดี๋ยวเราลองฉีด ฮอร์โมนนมดู แล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงว่าต้นนี้ มันจะเปลี่ยนแปลง เขียวขึ้นหรือเปล่า ก็ฉีดไปเลยนะคะพ่นไปเลย ยิ่งใต้ใบก็ยิ่งดีนะคะ ปากใบพืชกำลังเปิด ฉีดพ่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ พืชกินผล ฉีดไปเลยค่ะ เราก็ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไปเรื่อยๆ